สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ มาดูซิว่าวันนี้แม่หมอจะทำหัวข้อคลิปอะไร เอาจริงๆ คลิป Pick a Card เนี่ยจะต้องมีหัวข้อก่อนเนาะ เอาเป็นว่า ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คือเรื่องใด มีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด3กองนะคะ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน เป็นปาฏิหาริย์ที่สั้นๆ แต่ว่าเอาเด่นชัดมากๆ อย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็มีตัวเลือก มีตัวเลือก มีตัวเลือก3ตัวเลือกนะคะ กองที่1นะคะ เป็นตัวเลือกนี้ สีน้ำเงิน เป็นลูกเต๋าสีน้ำเงิน กองที่2 สีเขียวนะคะ แล้วก็กองที่3 สีม่วง กองที่1 กองที่2 กองที่3 ถ้าเลือกได้แล้ว แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกลูกเต๋าสีน้ำเงินนะคะ กองที่1นี้นะ เรามาดูซิปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่1คือเรื่องใดคะ แม่หมอไม่เช็คพลังงานนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปช่องนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็อยากที่จะทำนี่แหละค่ะ ก็หวังว่าพวกคุณจะชอบนะ คลิปสั้นๆ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้แม่หมอดูคลิปแม่หมอตลอดเลย ดูซิปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่1คือเรื่องใดคะ ว้าว สวรรค์สรรสร้าง ชีวิต คู่บุญ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่1นะ คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีของคุณเลย คุณจะได้เจอคู่ครอง คุณจะได้เจอคู่โซเมต คุณจะได้เจอ twin flame เจอใครก็ได้ที่เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณ คนที่จะมาเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน มีความคิดเหมือนกัน มีความคิดเห็นที่เหมือนกัน แล้วความคิดเห็นที่เหมือนกันเนี่ย เป็นความคิดเห็นที่จะนำพาให้ตัวพวกคุณสองคนน่ะ อยู่ในความถี่ที่สูง อยู่ในแห่งพลังบุญ พลังแห่งความรู้ การตื่นรู้ การพัฒนาจิตวิญญาณไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วปาฏิหาริย์เนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันเกิดจากพรสวรรค์ของคุณ พรสวรรค์ของคุณเนี่ยนะ ไม่เหมือนคนอื่น หายากมาก ไม่รู้ว่าคุณทำเรื่องอะไรอยู่ แต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะ มันคือสิ่งที่หายากมาก เป็นพรสวรรค์ที่น้อยคนนักที่จะทำได้ แต่คุณทำมันได้ คุณทำสิ่งนี้ได้ แล้วไพ่ใบนี้หมายเลข10เนี่ย บ่งบอกถึงคุณ คุณเข้าใจสัจธรรม คุณเป็นคนคนหนึ่งแหละที่เข้าใจสัจธรรมบนโลกใบนี้ เข้าใจว่าโลกใบนี้มีกระบวนการอะไรบ้าง อันดับแรกพื้นฐานเลยเข้าใจว่าเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องปกติ โดยที่ไม่ได้ว่าแค่รู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ แต่คุณซึมซับเข้ามาถึงพลังงานของการเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ได้ว่ารู้แค่นั้น มันมากกับการรู้จากผ่านหูอ่ะ คุณรู้และคุณซึมซับได้เป็นอย่างดี คุณปล่อยวางได้เป็นอย่างดี คุณรู้กระบวนการการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี แล้วสิ่งนี้แหละจะดึงดูด คู่ของคุณเข้ามา มันจะเป็นปาฏิหาริย์ที่ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวแม่หมอขอเพิ่มเติมอีกสัก3ใบนะคะ ธาตุไฟสมบูรณ์ หิว เติมไฟ ธาตุไฟเยอะมากจริงๆคนกองที่1นะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากพลังของคุณ จากตัวของคุณ จากความปรารถนาของคุณ จากสิ่งที่คุณต้องการ เราพูดง่ายๆว่าเราจะชีวิตของเรามันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากการที่เรามีความต้องการ เรา มีเป้าหมายว่าเราอยากที่จะใช้ชีวิตแบบไหน เราอยากที่จะมีชีวิตแบบไหน แน่นอนที่สุดมันจะต้องมีเป้าหมายนำร่องก่อน คือศรัทธาด้วย หิวเนี่ยก็บ่งบอกถึงความปรารถนา บ่งบอกถึงศรัทธา บ่งบอกถึงความเชื่อ คุณจะเอาความเชื่อหรือความศรัทธา หรือความต้องการของคุณเนี่ย นำสิ่งดีๆเข้ามา นำสิ่งดีๆเข้ามา เพราะแม่หมอเห็นถึงเนี่ย ประกบกับไพ่ใบนี้นะ คุณเข้าใจว่าคุณต้องการสิ่งนี้ คุณจะต้องทำแบบไหน คุณอยากมีความสุข คุณจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ตรงจุดไหน คุณอยากได้เงิน คุณอยากได้งาน คุณอยากได้อะไรอย่างเงี้ย คุณมีความอยากได้เรื่องใดนะ คุณรู้กลไก คุณเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้น พลังงานนั้น แล้วมันมีความรู้อะไรที่แบบดูมี power มากๆอะสำหรับคุณนะ คุณทำงานอะไรไม่รู้ แต่มันเป็นงานที่สร้างสรรค์มากๆ มันเป็นงานที่ create แล้วก็ทรงพลังอะ แล้วสิ่งนี้แหละมันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณได้สร้างปาฏิหาริย์ได้อะ คุณจะโด่งดัง คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะมีอำนาจ คุณจะได้มี power ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะได้เจอคนที่ดี คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี คู่บุญคู่บารมี อยู่ใต้สำรับสิ ใต้สำรับเป็นดวงสมพงษ์ คุณเนี่ยในงานของคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จด้วย มีชื่อเสียงด้วย แถมจะได้เจอคู่กัลยาณมิตร คู่บุญคู่บารมีกัน จากสิ่งที่คุณทำ แล้วคนคนนี้คู่นี้จะมาช่วยเกื้อหนุนงานที่คุณทำ มาช่วยเกื้อหนุนสิ่งที่ คุณพยายามทำมาตลอดชีวิตให้มันเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น เพราะเขาคิดเหมือนกันกับคุณ ต่างคนต่างมาเกื้อหนุน ซึ่งกันและกัน เพอร์เฟกต์นะ ปาฏิหาริย์นี้ที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่1อ่ะ เลิศมากๆ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับคนกองที่1 แค่นี้ก็อิ่มเอมใจละ ขอให้คุณมีความสุขกับปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2 หรือหินก้อนนี้นะคะ สีเขียว มาดูปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่2 คือเรื่องใดคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่2ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่2 คือเรื่องใดคะ โลก เทวรูปศักดิ์สิทธิ์ ชโลมใจ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณกองที่2คุณจะมีมุมมองที่กว้างไกลมากขึ้นอะสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนคุณจะได้เห็นคุณจะได้รู้ คุณจะได้เก็ตคุณจะได้เข้าใจคุณจะได้เข้าใจนอกเหนือจากสิ่งที่คุณเคยเข้าใจมาตลอดชีวิตอะได้เข้าใจมากขึ้นได้มีความรู้มากขึ้นได้มีมุมมองที่กว้างมากขึ้นบางคนอาจจะได้เดินทาง อาจจะได้เดินทาง ไปท่องเที่ยวหรืออาจจะได้เดินทางไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็ได้นะเป็นพลังงานนั้นก็ได้เพื่อไปชาร์จพลังงาน มีคนพาคุณไปชาร์จพลังงานโอ้ยตัวนี้เครียดเหรอมาเดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปไหว้ พระนะเดี๋ยวพาไปอะไรอย่างเงี้ยอาจ จะแบบไปจังหวัดไกลๆหรือไปต่างประเทศเลยก็ได้อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ของคุณในเรื่องนี้นะสำหรับคุณกองที่2นะหรือถ้าคุณไม่ได้ไปเที่ยวอะไรตรงนี้แม่หมอก็เห็นถึงการที่คุณจะได้เห็นอะไรที่มันกว้างขึ้นไกลขึ้นชัดเจนขึ้นเห็นในที่นี้ไม่ใช่เห็นจากสายตาคุณเห็นจาก สติปัญญาการหยั่งรู้ของคุณนั่นแหละ แล้วตรงนี้ในสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่ มั่นคง เป็นอะไรที่มั่นคงแล้วมันดูแบบ อึ้งอ่ะคุณจะอึ้งกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้คุณจะอึ้งกับข้อมูลที่คุณได้ดาวน์โหลดมาคุณจะอึ้งกับสิ่งที่คุณได้เข้าใจในช่วงนี้มันนอกเหนือจากกรอบที่คุณได้เรียนรู้จริงๆคุณดูมหัศจรรย์มากๆกับสิ่งนี้แล้วมันก็เก็ตมากๆที่ทำให้คุณได้มีความสุขแล้วสิ่งนี้มันเหมือนเป็นตัวที่ปลอบประโลมจิตใจของคุณทำให้คุณได้เย็นลงทำให้คุณได้เข้าใจอะไรได้มากขึ้นไม่ต้องร้อนรนไม่ต้องทุกข์ทรมานกับการใช้ชีวิตอะ ไปเข้าใจอะไรบางอย่างจะทำให้ตัวเองได้ปลดล็อก มันก็เหมือนเป็นปาฏิหาริย์นะ คือกองที่2แม่หมออ่าน2กรณีนะ แล้วก็มาไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ อีกสัก3ใบนะคะว้าว ทุเลา ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็บรรยากาศไม่ดี สิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกนะก็คือว่าเอาง่ายๆนะไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นดูใต้สำรับก่อน ว้าวใต้สำรับเป็นธรรมาค้าขึ้น ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับคุณปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นอีกเรื่องนึงก็คือ คุณจะ ไม่ว่าอะไรนะคุณจะโดนแบ่งเบาภาระหน้าที่อ่ะเนี่ยอย่างเนี้ยชโลมใจกับแบ่งเบาคุณจะเจออาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขามาช่วยเหลือ งานมาช่วยเหลือภาระอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณแบกไว้หนักเหลือเกินคุณเหนื่อยเหลือเกินจะมีคนเข้ามาช่วย support จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลในด้านนี้ให้คุณเบาลง ภาระของคุณมันไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วไพ่เทวรูปกับ ยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ย สิ่งที่แม่หมอเห็นก็คือคุณไปได้รู้ข้อมูลไปได้รู้คำสอนหรือสิ่งอื่นใดมันเป็นความรู้ที่คุณจะเอามาเกี่ยวโยงกับความเชื่อของคุณในใจเนี่ยที่จะทำให้ตัวเองออกไปอยู่ในจุดที่ดีเพราะตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยคุณรู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวมันไม่โอเคมันไม่ดีอยู่กับคนไม่ค่อยโอเคอยู่กับเพื่อนที่ดูแล้วไม่จริงใจอยู่กับบรรยากาศที่มันไม่โอเค ไม่ว่าจะที่ทำงานไม่ว่าจะอะไร คุณจะออกจากจุดที่ไม่โอเคได้ ถ้าคุณทำมาค้าขายนะ บางคนน่ะ คุณอาจจะมี เขาเรียกว่า อะไรคำสอนน่ะ คำสอนจากครูบาอาจารย์ของคุณไม่ว่าเขาจะเป็นครูบาอาจารย์ใครนะไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นคนก็ได้ที่คุณเรียกเขาว่าครูบาอาจารย์ก็ได้คุณนำคำสอนของเขาเนี่ยเข้ามายึดเหนี่ยวจิตใจเข้าไว้แล้วเอามาแก้ไขทำให้ทุกอย่างมันดูคลี่คลายมากขึ้นทำให้ทุกอย่างมันดูเบาลงแล้วทำมาค้าขายก็ดีด้วยเงินก็เข้าผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งออกจากจุดแย่ๆได้ ออกจากจุดที่มันไม่โอเครู้สึกอึดอัดใจเหลือเกินอยู่ในจุดนี้อึดอัดใจเหลือเกินจะทำยังไงดีแล้วคุณไปได้รู้ความหมายในสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนแล้วคุณก็ออกจากจุดนี้ได้ นะคะก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะสำหรับคนกองที่2เนาะนี่ มีความสุขนะใช้ชีวิตมีความสุขส่วนใหญ่แล้วเป็นปาฏิหาริย์ที่พวกเราอยากได้นี่แหละแต่โดยรวมแล้วคนกองที่2น่าจะหนักมากๆในตอนนี้เนาะน่าจะหนักใจหนักกายทุกอย่างอะแหละคุณจะได้แบ่งเบาทุกอย่างคุณจะสถานการณ์ของคุณมันจะเบาลงคลี่คลายลงแล้วก็แถมมีความรู้มากขึ้นด้วยนะคะทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง ก็แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือก หินก้อนนี้สีม่วงกองที่3นะคะเรามาดูว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้น กับคนกองที่3คือเรื่องใดคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่3พลังสถิต บริวาร กำเนิด ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนกองที่3ที่เห็นเลยนะคุณจะได้ ทำ ในสิ่งที่คุณถนัดแล้วทำมันได้ดี คุณจะได้มีการพัฒนาจากศักยภาพภายในของคุณ ที่ผ่านมาแม่หมอไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ในตอนนี้ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยปาฏิหาริย์ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคุณไม่รู้ไปเอาพลังมาจากไหนคุณพลังในที่นี้ก็หมายถึงฟีลความรู้สึก ที่มีกำลังใจ คุณอาจจะไปได้กำลังใจจากหลายๆที่จากหลายๆทางมา แล้วทำให้คุณได้ลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจโดยที่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย แล้วรู้สึกว่ามันโฟล์มากๆ รู้สึกว่าคุณถ่ายทอดพลังงานของคุณออกไปได้โฟล์มากๆ ดีมากๆ แล้วก็สิ่งที่แม่หมอเห็นปาฏิหาริย์ก็คือการที่คุณจะได้สัมผัสได้ถึงพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคอยดูแลคุณอยู่ ที่เขาคอยห่วงใยคุณอยู่ spirit guide ต่างๆ มากมายที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณ คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานของพวกเขาด้วย บางคนอาจจะได้เข้า อาจจะ connect กับเทวดาประจำตัว connect กับ higher self ได้ หรือ connect กับ คนที่เขาคอยดูแลคุณอยู่ ที่เขาคอยดูแลคุณอยู่ เขาเห็นคุณดุจลูกคนหนึ่ง คุณอาจจะสัมผัสได้ถึงตรงนั้น แล้วคุณ น่าจะเอาความรู้สึกหรือ feel ตรงนั้นน่ะ มาใส่ เป็นพลังงานของคุณ ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่รู้จะทำยังไงหรือเปล่า แต่ในตอนนี้คุณจะได้รับพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากครูบาอาจารย์ จากเทวดาประจำตัว จาก Higher Self จาก Spirit Guide ต่างๆ แล้วแต่เราจะเรียก แล้วแต่พลังงานจะเป็นช่วงไหน คุณจะได้รับพลังงานตรงนั้นมาเพื่อช่วยส่งเสริม มาเพื่อช่วยกระตุ้นให้คุณได้มี power อีกครั้งหนึ่ง แล้วมันเป็น power ที่แบบโอ้โห คุณไม่คิดเลยว่าฉันจะเก่งขนาดนี้เลยเหรอ ฉันจะมีความสามารถขนาดนี้เลยเหรอ ฉันจะ professional ได้ขนาดนี้เลยเหรอ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณเป็น นั่นแหละคือสิ่งที่คุณควรมี มันเป็นปาฏิหาริย์ที่คุณอึ้ง แต่จริงๆในปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ที่แม่หมอสัมผัสได้ มันก็คือตัวตนของข้างในของคุณนั่นแหละ แต่คุณยังไม่ได้เปิดก๊อกมันออกมาเท่านั้นเอง ดูสิไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกสัก3ใบนะคะ ความพยายามเป็นผล หนาวหนาวร้อนร้อน รวดเร็ว <laughs> ก็ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ใต้สำรับเป็นว้าวเจริญก้าวหน้า แต่ละกองก็ปาฏิหาริย์ดีๆทั้งนั้นแหละนะ ที่แม่หมอเห็นนะ เพราะพวกคุณเก่ง พวกคุณเป็นคนที่แบบ ส่วนใหญ่จริงๆอะที่เป็นเจ้าของคลิปจริงๆ คุณไม่รอ คุณไม่ค่อยรอดินฟ้าอากาศ คุณไม่ค่อยรอแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอะไรมาให้อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณ แต่คุณไม่ได้แบบเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแบบประทานให้หน่อยนะอะไรเงี้ย แล้วไม่ได้ดั่งใจก็ไปโทษ ไปด่าทอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร แล้วคุณเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่พยายามยัดเยียดทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พยายามโบ้ยไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ใช่คนกลุ่มนั้นไง พลังงานในวันนี้คุณไม่ใช่คนกลุ่มนั้น แน่นอนที่สุดการที่จะประสบความสำเร็จอะไรได้สักอย่างหนึ่งเนี่ย มันเกิดจากตัวคุณเอง 100% มาพลังงานมันสถิตอยู่ที่ตัวคุณเอง ความสามารถมันสถิตอยู่ที่ตัวคุณเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณครูบาอาจารย์ของคุณท่านเป็นไกด์นำทางคุณเท่านั้นน่ะท่านคอยบอกทางคุณเท่านั้นน่ะ เดี๋ยวนี้ไกด์นำทางของพวกเราอะ ท่านสื่อสารได้แบบง่ายมากเพราะโลกโซเชียลเยอะมากท่านนำให้เราไปฟังข้อมูลของใครอะท่านก็จะเด้งขึ้นมาให้โดยที่เราฟังแล้วเรา get ในสถานการณ์นั้นๆน่ะนั่นแหละคือการทำงานที่ร่วมกันกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณ ไม่ใช่ท่านเอาเงินมากองให้เราเปาะเปาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็ ทุกคนก็คงไม่มีปัญหาหรอกโลกใบนี้มันไม่ใช่แค่คุณที่มีปัญหาเนาะ ต้องทำความเข้าใจนะแต่ว่าพลังงานวันนี้มันไม่ใช่ของคุณแต่แม่หมอก็ต้องเผื่อไว้สำหรับบางคนที่ยังมีมาแอนตี้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มึงกูแอนตี้อย่างนั้นน่ะแม่หมอก็อยากให้คุณปลดเปลื้องความทุกข์ตรงนั้นนะเพราะว่ามันไม่ใช่ต้องแก้ให้ถูกจุดมันต้องแก้ที่ตัวเราเองพลังงานของพวกเราเท่านั้นที่จะสถิตดีที่สุดก็คือตัวของพวกเราเองนั่นน่ะ นะให้คุณรู้ไว้เลยเพราะว่าสิ่งที่คุณพยายามทำเนี่ยพอคุณรู้จุดแล้วว่าสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณเนี่ย จากปลาเนี่ย จะกลายเป็นมังกรอ่ะ มันก็เกินคาดมากๆเกินคาดมากๆคุณไม่คิดไม่ฝันด้วยซ้ำว่าคุณจะได้ดีขนาดนี้คุณจะเจริญขนาดนี้คุณจะมีเงินขนาดนี้คุณจะมีงานขนาดนี้คุณจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนมันจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับคุณเลยจะมีความเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและรวดเร็วด้วยรวดเร็วจนคุณตั้งตัวไม่ติดอ่ะ สิ่งที่มันเกิดอะคุณปลดล็อกได้คุณปลดล็อกคุณ connect อะไรได้ปุ๊บเนี่ยพอคุณได้ connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ connect กับอะไรที่ว่าไปเนี่ยนะทำให้คุณได้ get มากขึ้นได้รู้มากขึ้นได้ชัดเจนกับทุกอย่างมากขึ้นเพราะคุณได้รู้ได้ get จากการที่ด้อยค่าตัวเองมากๆเลยอะ แล้วหันกลับมามี power กับตัวเองพอคุณรู้จุดปุ๊บเนี่ยคุณไม่ได้ด้อยค่ากับตัวเองคุณรู้แล้วที่แท้จริงคุณเป็นมังกรนะไม่ใช่ปลา พอรู้ว่าเป็นมังกรไม่ใช่ปลาปุ๊บจิตใจของคุณน่ะทัศนคติหรือจิตใต้สำนึกของคุณหรือพลังงานในตัวคุณเนี่ย มันเปลี่ยน พอพลังงานเปลี่ยนปุ๊บกายภาพเดิมอ่ะเรามันรับไม่ทันมันก็อาจจะมีบ้างนะที่แบบหนาวๆร้อนๆในช่วงนี้เพราะว่าความรู้ของคุณเนี่ย มันถูกอัปเกรด คนกองที่3ความรู้ของคุณมันถูกอัปเกรด พอมันถูกอัปเกรดปุ๊บระบบร่างกายกับจิตวิญญาณมันจะต้องให้สอดคล้องกัน ร่างกายเราอะรับรู้กับ จิตวิญญาณเดิม เขาเรียกอะไรความคิดเดิมจิตสำนึกเดิมๆมีความเชื่อเดิมๆอะไรเดิมๆอยู่แค่นั้นอ่ะพอวันหนึ่งอ่ะคุณเปลี่ยนทัศนคติหรือความเชื่อใหม่คุณได้มารู้แล้วอ่ะคุณเห็นถึงพลังงานที่ตัวคุณนี่แหละมีมากๆเลยพอคุณเห็นค่าของตัวเองปุ๊บเนี่ย จิตสำนึกจิตใต้สำนึกก็บ่งบอกเลยว่าpowerful มากๆไปรู้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วทำให้ตัวเองได้เติบโตมากขึ้นนะได้พัฒนามากขึ้นมันเร็วเพราะพลังงานของคุณมีอยู่แล้วพอไปกระตุ้นนิดนึงมันก็เหมือนขึ้นมาเร็วพอขึ้นมาเร็วปุ๊บร่างกายอาจจะมี การกระทบอยู่บ้าง ก็คือเดี๋ยวมันก็จะหายไปโดยมันเองอะหายไปเองนั่นแหละ บางคนก็หนาวๆร้อนๆ บางคนก็นอนไม่ค่อยหลับบ้างอะไรบ้าง บางครั้งก็หาคำตอบไม่ได้อย่างเงี้ย หรือบางครั้งก็อาจจะมีการถ่ายท้องบ้าง แต่ไม่ใช่ท้องเสียนะ มันเป็นการถ่ายท้องที่ว่าผิดปกติไปเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้ถ่าย ทุกวันแบบแย่มากๆก็ต้องดูด้วยนะ ที่แม่หมอพูดอย่างนี้ก็ต้องดูว่าถ้ามันเป็นการถ่ายท้องที่ผิดปกติจริงก็ต้องหาหมอ ถ้าเรารับไม่ได้เราก็ต้องหาหมอนะ แต่มันจะมีอาการแบบนี้ไม่เกิน1อาทิตย์เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะเป็น2วัน3วันเท่านั้นเองเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น มันเป็นการปรับจูนระหว่างกายกับจิตให้มัน balance กัน ระหว่างความถี่ของคุณที่มันสูงขึ้น ความรู้ของคุณเวอร์ชั่นของคุณที่มันอัปเกรดขึ้น มันเป็นปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณว่าคุณก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าโอ้จะมาเจออะไรแบบนี้ชีวิตฉันจะเป็นแบบนี้เหรอความเชื่อฉันเป็นแบบนี้เหรออ๋อตัวตนที่แท้จริงของฉันเป็นแบบนี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจุดนั้นที่อาจจะเป็นเวลาช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่มันถูกจังหวะถูกเวลาเท่านั้นเองแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะขอให้คุณมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ